โอ้ เดี๋ยวค่อยดูนะครับราคาส่งเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะ ขอมาดูนี่หน่อยเจเบนนะครับ ทุเรียนหมอนทองอะดูบรรยากาศไปก่อนเดี๋ยวพาดูราคาส่ง นะครับ อืมโอ้ แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับที่ตลาดไทยร้านเจเบนนะครับ เนี่ยมีทั้งปลีกและส่งเลย
มันมีหนามเยอะ
เยอะมากเลยเนาะ ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับ โอ้ยวันนี้ ต้องบอกว่า ไปมาหลายที่มากวันนี้นะครับ มาดูทุเรียนที่ตลาดไทยอีกครั้งหนึ่งนะ เห็นทุเรียนก้านยาวกระดุม เนี่ย เห็นทุเรียนก้านยาวกระดุม เยอะเลยวันนี้จะพาไปดูร้านเจ๊เบนเจ๊ยุ้ยนะเขาลุมอะไรกัน นะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับผมยุทธพงศ์นะ yutthapong Chanal นะครับผมหากไม่มีพ่อแม่พี่น้องก็คงไม่มียุทธพงศ์นะครับผมวันนี้ เป็นไงวันนี้โอ้โหดูการโยนดิ ระวังหลุดไปทางนี้นะ อ่ะโอเคเยี่ยมเลยนะครับมาไปดูหน่อยเขาลุมอะไรกันตรงนู้นนะครับเจ๊สวัสดีนะครับสวัสดีครับเฒ่าแก่เฮียสวัสดีครับสวัสดีครับอ่านะครับวันนี้อยู่ร้านเจ๊ยุ้ยเนาะเจ๊เบนเนี่ยนะครับ เบอร์โทรนี่เลยอ่า นะครับมา เดี๋ยววันนี้เจ๊จะพาดูผมอยากรู้ว่าเขามุงอะไรเดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนเขามีอะไรกันร้านนี้ โอ้โหเฮ้ย จะแหวกเข้าไปได้ไหมมันมีหนามมาดิ นะเขามีอะไรกันไปดูเนื้อหน่อยสิโอ้โห เดี๋ยวค่อยดูนะครับราคาส่งเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะ ขอมาดูนี่หน่อย
มีเนื้ออีก
โอ้ยลิฟ
โอ้โหต้องถ่ายต้องถ่ายด้วย
ต้องดูนี่อ่ะติดโลโก้ไปหน่อยหงหงดูเนื้อหน่อยจ้ะ
ต้องถ่าย ต้องถ่ายด้วย ขอกระดาษหน่อย
แม่ค้า
ขี้โม้จริงๆเลยเป็ด
เหลืองจริงๆเลยนะทองเนี่ย เอาทุเรียนเอาทุเรียนดีกว่าสวัสดีนะครับสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ยผมมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพนะ
ศิริราชฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกใจไหมฮะทุเรียนวันนี้
ที่นี่ถูกใจฮะ
ถูกใจเนาะนะครับโอ้โหร้านนี้ต้องบอกเลยนะครับ
ครับ
ทุเรียนมันเหลืองมันอร่อยนะใครๆ
เนื้อเหลืองเหลืองเหมือนทองเลยฮะ
เหลืองเหมือนทองเลยใช่ไหมครับช่วงนี้
ใช่ครับ
แต่ทองยังไม่มีเลยกินได้ทุเรียนไปก่อน
รอรอ รอทองคนใส่ฮะ
เอา ขอให้ได้ทุเรียนอร่อยนะครับวันนี้
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่กับผมยุทธพงศ์นะครับดูฝั่งนี้เขาดูอะไรกัน
ครับ
โหทำไมซื้อกันคนละสองลูกสามลูกขนาดนั้น
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมฮะ
อร่อยครับ พอชิมแล้วต้องซื้อเพิ่มเลย
เป็นเจ้าประจำไหมครับมาประจำไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่
หรือเพิ่งครับเพิ่งมาครั้งแรกนะโอ้โหครั้งแรกบอกอร่อยแล้วนะครับมา
ร้านเจ๊เพน
ร้านเจ๊เบนนะครับเจ๊เบนนะครับโอ้โห
เจเบน
อ่ะขอให้ได้ทุเรียนที่อร่อยแล้วกันนะฮะ
ลองก่อน
ลูกมันไม่สวยแต่ว่าเนื้อมันโอเค
อร่อยปุ๊บซื้ออีกสามสี่ลูก
โอ้นะครับ
แต่เนื้อสวยมาก
เนื้อสวยมากนะครับ อ่ะดูดีเนี่ยได้สองลูกแล้ว
นี่ไง
สองลูกโอ้ สามลูกสี่ไม่พอ
ชิมดูก่อน
ชิมดูก่อนอร่อย
ชิมดูก่อน อร่อยแล้วซื้ออีกนะครับโอ้โหนี่คือเสียงของลูกค้านะครับร้านเจเบนนะเข้ามาดูผมก็งงนะทีแรกผมเดินมาเขา
ครับ
ขอ ขอดูอีกรอบหนึ่ง นี่
กลายเป็นแบบนี้แล้วครับ
ลูกค้าติดใจนะครับผมเองก็มีความสุขในการถ่ายเลยนะครับเออผม yutthapong Chanal นะครับผม
Channel
ยุทธพงศ์
เห็นอยู่แวบๆ
เห็นอยู่แวบๆขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่ะ เดินทางทั้งจันทร์ระยองแล้วก็วันนี้บุกมาที่ตลาดไทยเลยนะฮะมาดูเข้าไม่ถึงเลยให้ลูกค้าก่อนดีกว่าเอาเราดูรอบๆก่อนดูบรรยากาศของการขายกันโอ้โหอ่ะนี่ นอกจากจะมีหมอนทองแล้ววันนี้นะครับมีนวลทองจันทร์ด้วยนะฮะเก้าสิบเก้าจันทร์แปดจันทร์แปดเนี่ยผมจำได้ว่าหมอนทองกับชะนีผสมกันออกมาเป็นจันทร์แปดนะฮะนี่โอ้ยจำแม่นจริงเลย
เขาบอกว่ามีกินได้เดือนเดียวนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็จะหมดแล้ว
เดี๋ยวก็จะหมดแล้วใช่ครับมันเป็นเบญจพรรณอันนี้เขาใช้สองสายพันธุ์นะครับผสมกันเนี่ยจันจันแปด
แล้วกินแล้วออกมาจะเป็นรสชาติยังไง
อ่าแกอร่อยอะ <laughs> ออกมาอร่อยแน่นอนครับ
น่า น่าจะเหนียวเหมือนเหมือนเหมือนกับชะนี
อ่าประมาณ
หนาเหมือนกับหมอนทองเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า
ตัวเม็ดข้างในใหญ่เท่านั้นแหละ
ต้องลองอะต้องลองลองได้เลยนะครับอันนี้ เก้าเก้า
ก็ท่าดีไว้อีจันแปดเนี่ย
จันแปดจันสามอร่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองสิลองสิ
อ่า อร่อยเลย กว่าจะได้มาเป็นจันแปดทั้งผสมกับชะนีนะครับหมอนทอง โอ้โหวันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพนะครับอยู่ที่นี่เองใกล้ๆนะฮะอ่ะ แฟนๆนะครับ
พอดีว่า
โอ้
จะบอกว่ามึงมึงมาตั้งใจมาซื้อทุเรียนกูเนี่ยไม่ตั้งใจมาซื้อทุเรียนกูได้สามลูกแล้วนะ
<laughs> ไม่ตั้งใจมาแต่ได้สามลูก เนื้อนั้นเลยฮะที่ได้เห็นกันเลยนะฮะ เนื้อนี้เลยนะครับขอโทษนะจ๊ะ
อันนี้แปดเก้าครับ
แปดสิบเก้าบาท
โอ้เจ๊เจ๊เพนต้องให้คะแนนเราเฮ้ยไม่เอานี้อ่ะ
ใช่เจ๊เบน
แปดเก้าเนี่ย
พอมาซื้อปุ๊บคนเพียบเลย
แปดสิบเก้าบาท
ศูนย์อ่ะสองสามศูนย์
โอ้
สองสามศูนย์สองสามศูนย์
อ่ะท้ายซอยเลยนะครับ ท้ายซอยนะฮะร้านเจยุ้ยเจเบนนะครับ ทุเรียนหมอนทองอ่ะดูบรรยากาศไปก่อนเดี๋ยวพาดูราคาส่ง นะครับเดี๋ยวพาดูราคาส่งแล้วกัน
แล้วก็เอามีดลูก
วันนี้ตากล้องไม่มานะไม่มีตากล้องนะครับดูทุเรียนอย่างเดียวนะฮะ <laughs> โอ้โหอ๋อนั่นไงป้ายเขาติดไว้อยู่แปดสิบเก้าบาท โอ้ ดูพี่เขาสิน่ะ
ว่ามันอร่อยหรือเปล่ากรอบนอกนุ่มใน
เนี่ย พี่เขากินน่ะดูดิ
ยังไม่สุกเหรอ
กินตั้งแต่ผมเดินมาจนนี้ยังไม่หยุดกินเลย
คะชะนีของใครของเราของเราเก้าเก้าค่ะสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะแล้วก็เอาไว้นี่อีกลูกหนึ่ง
นะครับ โอ้โห ถูกและดีฮะ
จันแปด
อันนี้จันแปดนะ
แป๊บสวยนะ
เก้าเก้าสวย
เออสวยสุกยัง
อันนี้กินพรุ่งนี้ได้ครับ
อ่ากินพรุ่งนี้อ่าได้
กินพรุ่งนี้ ปอกเป็นเหรอฮะ
เหรอกินวันนี้มี
แกะเป็นไหมโอ้
อันนี้กินได้นะ
อ่ะนะครับ
อ๋อไม่ได้
อันนี้กระดุมไหมครับ
อาราชนีคือไหน แล้วเนี่ย
อืมโอ้ แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับที่ตลาดไทยร้านเจ๊เบนนะครับ เนี่ยมีทั้งปลีกและส่งเลย
แล้วชนีหนามเล็กๆ
เยอะมาก
เยอะมากเลยเนาะอ่ะวันนี้มา มาลุมกัน
ทุเรียนเป็นของชอบ
ต้องให้คะแนนเราแล้ว
เออ เออผม
<laughs> โอ้โหนะครับ อ่ะ
มีชะนีอร่อย
หลังจากที่ลูกค้าไปแล้วแอดมินก็จะดูราคาส่งให้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ
จ๊ะ
อ่ะ
เท่าไหร่ลูกร้อยเก้าแปด
อ่ะ นี่
ไม่ได้เลย
แต่วันนี้ปีนี้หงได้แชมป์นี่ใส่หงเลยนะพี่นะ
ผมจะใส่ทุกวันก็
<laughs> อ่ะนะครับโอ้ยนะครับ ดูบรรยากาศไป ราคานะครับ การยาวเก้าสิบเก้ามา นี่แปดสิบเก้าทุเรียนสุกแปดสิบเก้านะฮะ ภูก็สวยนะนี่ภูดีมากเลยครับพี่ คนละสองลูกสามลูกนะครับ นี่ดูเจ้านี้ ชิมลูกเดียวเอาไปเป็นสิบเลยโอ้ยจันหกนะฮะ จันแปด
เอาไหนเอาไปลองดูมั้ย
ลองไอ้นี่หรือยังครับ อ่าฉัดทอง ทุเรียนเบญจพรรณ อะไรนะทองฉัด ปีที่แล้วอร่อยอย่างนี้เลยหาเบญจพรรณเลยครับต้องเบญจพรรณอร่อยมากเลย ลองทุเรียนแปลกๆปกติเราจะกินแต่หมอนทอง
ได้อันนี้
แต่เราลองของพวกนี้มันอร่อยมันมันละมุนไปอีกแบบหนึ่งอ่า
ชมพู
ชมพูสี
จัน
คนขายลองเคยกินยัง
กินแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย
อร่อยนะ อร่อยนะนี่ลองดูนะครับ
ปีหนึ่งมีเดือนเดือนเดียว
อ่าผมแนะนำอย่างนี้เลยใครที่ชอบเบญจพรรณนะครับ ชอบเบญจพรรณนวลทองจันทร์จันแปดจันหกนะครับก้านยาวเบญจพรรณ ลองดูนะครับอ่าลองดูเลย มันจะมีแค่เดือนเดียว
ยี่สิบบาทครับ ปียี่สิบ
ไม้เคาะก็มีขายนะ
ใช่ครับยี่สิบบาทอันละยี่สิบ
โอ้โห อ่านะครับ
เอายี่สิบ
โอ้
เอานี่เพิ่มไหมป้า
อ่ะ ทุเรียนเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะครับ คนไทยเรา โอ้ วันนี้ให้เจ้านายทำเองเลย
ยาวครับ
อันนี้เท่าแก่แล้วเจ้านายลากเองเลยนะเท่าแก่ อันนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้ลากมา
ก้านยาวอ่ะอันนี้สุกอ่ะอันนี้ก้านยาว
ขายเท่าไหร่ขายปลีก
อันนี้อันนี้ก้านอันนี้ขายร้อยห้าสิบเพราะว่าลูกใหญ่
ร้อยห้าสิบ
แต่ถ้าลูกเล็กเราขายนี่เก้าเก้า
เก้าเก้า
ลดลูกเล็กขายเก้าเก้า
โอ้นะครับอ่ะ
ลูกใหญ่ขายร้อยห้าสิบ
เชิญชวนเลยนะครับมาเลยฮะแวะก่อนเลยแล้วโอ้โห
เนื้อสวยนะลอง
อ่ะ เนื้อสวยนะ
การนี้มีใครหน่อย
มาเลยมาเลยโอ้โหวันนี้ ถูกใจแอดมินจริงๆเลยนะครับขอให้ทุกคนได้ทุเรียนที่อร่อย ยุ่งกันเลยเดี๋ยวดูราคาส่งให้ เดี๋ยวดูราคาส่งให้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะครับเดี๋ยวไปหาเจ๊ยุ้ยกัน เจ๊ยุ้ย ปิดท้ายให้หน่อยเจ๊ยุ้ยนะฮะนี่เป็นทุเรียนส่ง มา เจ๊ยุ้ยสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับวันนี้แนะนำราคาให้ผมหน่อยได้ไหม
เบอร์อะไรจ๊ะ
เบอร์เบอร์สวยเลยที่เคาะเลย
หนูรู้แล
รู้แล้ว
้ว
เออนะครับเบอร์สวยเลย
จ้ะ
<laughs> อ่ามา
เบอร์สวย
มา
เบอร์สวยก็จะเป็นเบอร์นี้ค่ะวันนี้ร้อยสี่สิบบาท
อันนี้ร้อยสี่สิบเนาะ
ราคาส่งจ้ะ
โอ้แล้วมีเบอร์ไหนครับเจ๊วันนี้
แล้วก็จะมีเบอร์รองนั่นร้อยสามสิบบาท
ลองร้อยสามเนาะ
ได้แล้วก็มีตกไซส์ร้อยสิบบาท
ตกไซส์ร้อยสิบบาทนะครับ
นู่นนะแล้วก็เบอร์เล็กร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเบอร์เล็กโอ้โหนู่นอยู่ไกลๆนู่นเลยที่แอดมินพาเข้าไปเดี๋ยวพาไปดู
จ้ะ ใช่ใช่ใช่เนี่ยดูนะ
นะครับ ร้อยยี่สิบ
แล้วก็มีพวกชะนีอะไรก็ถูกหน่อยก็เก้าสิบแปดสิบอะไรเงี้ย
เออ เก้าสิบแปดสิบ
จ้ะแล้วก็มีพวกพันแปดก็ถ้าราคาส่งอ่ะเราขายอยู่ประมาณเก้าสิบแปดสิบเหมือนกันแต่ว่าเรามีจัดโปรแบบขายปลีกโลละเก้าเก้า
โอ้นั่นน่ะ โอ้ดีมากเลยครับเจ๊วันนี้คนเยอะดีโอ้นะครับนี่คือราคา
ใช่มันเสาร์อาทิตย์ไง
เสาร์อาทิตย์เนาะอืมนะครับอ่ะเบอร์โทรนี้เลยนะครับหากใครสนใจนะครับอยากสอบถาม
ไปหนุนก็ได้พี่ไปหนุนไปหนุน
อ่ะ อยากเข้ามาดูนะครับอยากเข้ามาดูทุเรียนที่ร้านเจ๊เบนนะครับเจ๊ยุ้ยที่ตลาดไทนะครับอ่ะขอบคุณเจ๊ด้วยนะครับขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูนี่คือราคาปลีกนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ใช่
ของทางร้านเนาะเฮ้ยราคาส่งแล้วราคาปลีกนะครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้น
แต่ว่าถ้าเกิดซื้อปลีกแต่ซื้อเยอะก็ได้ราคาส่ง
ลดให้อีกใช่ไหมครับลดให้อีกอ่ะมีมีทางเลือกพากันมาเยอะๆ
ลดให้อีก ได้เลย
เพื่อนๆเลยนะครับขอบคุณนะครับเจ๊
ใช่บางคนซื้อไม่กินแต่ซื้อเป็นสิบลูกเงี้ยก็ได้ราคาส่ง
อ่า เป็นราคาส่งให้อีกโอ้โหเจ๊นี่
ใช่ใช่ จ้ะ
น่ารักจริงๆเลยนะขอบคุณนะครับ
<laughs> จ้ะ จ้าจ้าจ้า
อ่ามาเคาะกันต่อ เดี๋ยววันนี้จะปิดท้ายที่นี่นะครับผมจะไปอีกหนึ่งตลาด แปดสิบเก้าบาทถือว่าคุ้มมากๆเนี่ย ชัดเจนนะ เราขายแปดสิบเก้าก็เขียนแปดสิบเก้าเลย
อีกวันเดียวเท่านั้น
พรุ่งนี้อีกวันเดียวสองลูกนี้เท่าไหร่เนี่ย
สองลูกนี้
หกร้อย คุ้มไหมเนี่ยทำไมจะไม่คุ้มล่ะเนี่ยโอ้ยอ่ะนะครับขอให้ทุกคนได้ทุเรียนที่อร่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทั้งคน ดูสิ
ก็นี่จะแบ่ง
นี่ครับ
เกี่ยงกันกินแล้วนี่
จริง
อิ่มแล้วนี่
ยังฮะยังไม่อีก
ยังนะฮะ
ต้องพี่
อ่า
ต้องพี่
อ่าลองลองฮะ
เหรอ มีภูเดียว
อร่อยจริงฮะ นี่รสชาติ
เหรอเขานี่มีภูเดียวแกะ
อย่างนี้แย่งกันแล้วครับ
แย่งกันเลย
แย่งกันเลย เป็นการแย่งกันเลย
โอ้
พอพอทีมว่าอร่อยเลยต้องซื้อเพิ่มเลยครับ
ต้องซื้อเพิ่มนะ นี่อย่าบอกนะเอาไปส่งรถให้อีก
ครับ
โอ้
เอา บี เอ็ม ไปส่งให้ครับ
บริการถึงใจจริงๆร้านนี้ อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเอา เอาละครับวันนี้ยุทธพงศ์เดินทางนะวันนี้อ่ะดูหน้าแอดมินหน่อยวันนี้นะครับไปมาหลายตลาดแล้วนะอ่ะครับโชคดีนะครับโอ้ดู รถรับส่งทุเรียนนะครับ
เราไปเราไปต้มนะ
บอกว่าขอบคุณนะครับร้านนี้เขาบริการดีนะ อ่ะนี่นะครับใครชอบมาเลยถือว่าเป็นจุดเรียกลูกค้าเลยเบญจพรรณนะครับใครชอบมาเลยนะครับหากชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยผมเอง yutthapong Chanal โอ้โห มาอีกได้ไหมเนี่ย โอ้นี่มาอีกแล้ว อ่ะ มา โยกมาเลยเชียว อ่ะ รถที่ร้านนะครับมีโอ้โห มาอีกหนึ่งแล้ว อ่ะดูกันแล้วกันฮะ ของเข้าไม่ขาดเลยครับ ต้องฝีมือนะ เนี่ย มาอีกหนึ่งลำแล้วเนี่ย นะครับอ่ะ พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเท่านั้นนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะเดินทางกันมาได้เลยนะครับฝากทุกท่านนะครับผมครับแล้วผม ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ